สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะชวนไปเรียน เอ อาร์ กันนะคะ ไปดูบรรยากาศนะคะ บรรยากาศการเรียนของหยกนะคะ ที่มทรศรีวิชัยค่ะ ก็เช้ามาตื่นมาก็กินน้ำเปล่ากันก่อนนะคะ เพื่อให้ร่างกายนั้นสดชื่น <laughs> แล้วก็ทำกับข้าวกิน ส่วนใหญ่มื้อเช้าเนี่ยนะคะ หยกจะทำอาหารแบบหนักๆ เป็นมื้อที่หนักนะคะ เพราะว่าถ้าหากว่าตอนเช้ากินแบบเบาๆอ่ะ ส่วนใหญ่จะไปหิวตอนเย็นนะคะ ถ้าหากว่ากินมื้อหนักเนี่ย ตอนเย็นจะไม่รู้สึกหิวเลยนะคะ ก็เป็นการเหมือนกับว่า ควบคุมน้ำหนักไปในตัวนะคะก็กินข้าว วันนี้ทำกะเพราหมูสามชั้น แล้วก็ ข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ ผู้หญิง คุณผู้หญิงที่มีปัญหาเรื่องประจำเดือนอ่ะ หยกแนะนำเรื่องข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ ดีมากจริงๆนะคะ หลังจากนั้นก็ไปแต่งหน้านะคะ เตรียมพร้อมที่จะ เดินทางไปเรียนนะคะ ก็แต่งแบบเบาๆนะ ไม่ได้แต่งแบบหนาเหมือนไปทำงานนะคะ แต่งให้พอแบบว่า เพื่อนร่วมชั้นเรียนแล้วก็อาจารย์ที่สอนไม่ตกใจเท่านั้นเองนะคะ เนี่ยแต่งแบบว่าแค่สีประมาณนี้นะคะ แล้วก็ขับรถนะคะ ไปเรียนกันจากบ้านเนี่ยไปที่มหาวิทยาลัยเนี่ยก็คือไม่ไกลกันนะคะ ประมาณสักสิบนาทีก็ถึงแล้ว ซึ่งมทรศรีวิชัยบรรยากาศคือดีมากค่ะ เพราะว่าเนี่ยเห็นไหมจะเห็นทะเลนะคะ ข้างๆทางอยู่เนาะ ก็ทางมหาลัยเนี่ยก็คือจะอยู่ตรงข้ามกับทะเลสมิหลาเลยค่ะ นี่แล้วก็ขับไปเรียนนะคะ ตึก ตึกนี้เลย นี่เป็นตึกรูปเรือด้วยงั้นเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวหยกถ่ายให้ดูตึกเขาสวยมากนะคะ มาถึงแล้วก็กดชั้นสี่เลยนะคะ เพราะว่าห้องเรียนเนี่ยอยู่ชั้นสี่นะคะ แล้วก็นักเรียนที่เรียนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นบุคลากรจากหน่วยงานต่างๆนะคะ แล้วก็เป็นน้องๆนักศึกษาที่สนใจนะคะ ก็มาเรียนนะคะ เอ อาร์ เทคโนโลยีโลกเสมือนนะคะ มาถึงก็โดบกาแฟก่อนเลย เดี๋ยววันนี้จะเรียนทำกระป๋องค่ะ ด้วยโปรแกรมเอ่อ Blender นะคะ ก็มีหลายโปรแกรมนะ คือเข้าโปรแกรมนี้ออกโปรแกรมนั้น แล้วก็ไปเชื่อมกับอีกโปรแกรมนึงอะไรเงี้ย ถามว่าความซับซ้อนมันก็มีเหมือนกัน ถ้าเรามีความเข้าใจในเอ่อในกระบวนการการทำของมันอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะง่าย เนี่ยของอย่างของอาจารย์อะกระป๋องก็จะกลม แต่ของหยกอะดันเป็นวงรีเห็นปะ <laughs> มันก็มันมันคือมันต้องทำไปแล้วก็ดูหลายๆมุมหลายๆส่วนเนี่ยค่ะ ก็ถามว่ายากไหมก็ค่อนข้างที่ต้องฝึก ต้องฝึกสังเกตอะค่ะว่าเออความโค้งมนของกระป๋องความเอ่อเป็นเหลี่ยมความเป็นฝาของเขาอย่างเงี้ยมันเป็นยังไงนะคะ ก็ค่อยๆบิดค่อยๆทำตามไป อันนี้ก็พักเที่ยงแล้วค่ะอ่าพักเที่ยงแล้วก็มากินข้าว ทางมหาวิทยาลัยก็เลี้ยงนะคะ โอ้ก็ดูดี <laughs> อาหารก็คืออร่อยมากนะคะ น่ารักมากเลยทางมหาลัยคือสุดยอดอ่ะแล้วก็เสร็จแล้ว อันนี้จะเป็น เอ่อ โปรแกรมอีกโปรแกรมหนึ่งแล้วนะนะคะ อันนั้นคือหยกปั้นกระป๋องเสร็จแล้ว อันนี้จะเอาโปรแกรมจะเอากระป๋องเนี้ยมาทำเป็นแอนิเมชันแล้วให้มันหมุนได้แบบนี้ค่ะ แต่ของหยกดันหมุนเร็วไปนิดนึง <laughs> อันของอาจารย์หมุนช้าแต่ของหยกเนี่ยหมุนเร็วนะคะ หลังจากนั้นก็มาปรับแสงนะคะ ว่าแสงตกกระทบอย่างเงี้ยของกระป๋องนะคะ เวลาที่แบบ มันเราไปเล่นแล้วเนี่ยไปเล่นไปเล่นทางผ่านสมาร์ทโฟนเนี้ยค่ะ อ่า มันก็จะเป็นการแบบนี้ อันนี้จะเป็นแบบจำลองนะคะ อ่า พอเราอ้าปาก อันนี้นี่ผลสำเร็จออกมาแล้วค่ะ นี่จะเป็นแบบนี้ อ้าปากก็จะมีฟองออกมา ถ้าเราปิดปากฟองก็หายนะคะ นี่ก็เป็น เอ่อ หนึ่งคอร์ส ไม่ใช่หนึ่งคอร์สสิ หนึ่งวันนะคะ ในวิชาเรียนของวันนี้ เสร็จแล้วก็ขับรถกลับบ้าน แต่ว่ารู้สึกว่าอยากได้หนังสือแบบเสริมทักษะการใช้โปรแกรมที่เราเรียนเนี่ยค่ะ ก็ไปตามหานะคะที่ร้าน บี ทู เอส แต่ว่าก็ไม่เจอนะ แต่ว่าได้หนังสือ Canva มานะคะ เป็นการ เอ่อ เสริมทักษะในการทำงานของเราแล้วกันนะคะ ที่เราทำอยู่ วันนี้ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย